สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ModernNine TV ร่วมกับ ใหม่ Isuzu Mu X เสนอ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557
สวัสดีค่ะ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 กับแนนวรวิตาค่ะ การรับสมัครสาวงามสำหรับการประกวดนางสาวไทยประจำปีนี้ จัดขึ้นณ The Shops Grand พระราม 9 ระหว่างวันที่ 16-19 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สาวงามจากทั่วประเทศให้ความสนใจเดินทางมาสมัครการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 กันอย่างคึกคัก โดยในปีนี้ยอดผู้เข้าสมัครสูงถึง 265 คน
ความฝันสูงสุดของน้องเมย์ก็คือว่าเป็นนางสาวไทยปี 2557 ค่ะ
และมีสาวงามจากหลากหลายอาชีพที่มีดีกรีและพร้อมประชันความสวยบนเวทีแห่งตำนานในปีนี้ค่ะ
ร้อยตรีหญิงกนณัฐพรนิพัฒน์กุล ปัจจุบันทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่หอผู้ป่วย ICU ศัลยกรรม โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
เป็นอาสากู้ภัยปอเต็กตึงนะคะ แล้วก็อยากจะแบบประชาสัมพันธ์ช่วยคนให้ได้มากขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะลองมาประกวดดูสักครั้งหนึ่งค่ะ
คือเวทีนางสาวไทยเนี่ยเป็นเวทีที่คุณแม่ชอบมาก ก็เลยปลูกฝังให้หนูชอบ แล้วก็รักในเวทีนี้มาตลอดค่ะ
เป็นเวทีที่ทรงเกียรติค่ะ แล้วก็คิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็สัญญากับคุณแม่ไว้ว่าจะมาเวทีนี้ให้ได้ค่ะ
I'm so proud to be a part of นางสาวไทย and I promise to do everything with my best.
ทุกคนก็จะต้องคาดหวังที่จะได้มงกุฎค่ะ แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็นะคะจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
สำหรับคำแนะนำนะคะ จริงๆหมิงมาทุกปีเนี่ยหมิงจะย้ำน้องๆเสมอว่า เวลามาประกวดเนี่ยไม่อยากให้คิดว่าเป็นการประกวด เป็นการแข่งขัน อยากให้คิดว่าเราได้มาเจอกับครอบครัวใหม่ ได้มาเจอกับประสบการณ์ใหม่ ที่เรารู้สึกว่าเราได้กลับไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตนะคะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะแนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศของการประกวดนางสาวไทยในรอบคัดเลือกค่ะ ซึ่งพลาดไม่ได้เพราะเราจะได้เห็นชมหน้าของ 40 สาวงามที่ผ่านการคัดเลือก และนี่นะคะก็จะเป็นว่าที่นางสาวไทยประจำปี 2557 ของเราค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้แนนต้องลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu X บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน BSC International กลุ่มปตท และ